หายแล้วบ่
<laughs> สวัสดีนะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้น้องควานจะมาป้อนผลไม้นะคะ ออเดอร์ผลไม้หวานนะคะ จากคุณแม่ยายใหม่นะคะ ท่านเมตตาออเดอร์นะคะ ให้น้องคณะกรกับคุณแม่วงเดือนนะคะ หนึ่งพัน คะแนนนะคะ เดี๋ยวน้องควานจะป้อนให้คุณแม่ ยี่สิบสี่ ตะกร้านะคะ ขอให้คุณแม่ยายไหมและครอบครัวนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ พบเจอแต่คนดีๆและสิ่งดีๆนะคะ คุณแม่ขาขอให้มีแต่ความสุขนะคะ คุณแม่ ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ คุณแม่ขาขอบพระคุณที่เมตตาเอ็นดูนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยี่สิบสี่ ตะกร้านะคะแม่
สองครับ สี่ครับ หกครับ สิบครับ สิบสองครับ
หกแล้วก็แปดดิ
โอ้
สิบละ
เนี่ยสิบสองเนี่ย โอ้หลุดสิป่าเจ้า
เอาป้อนสิบสองก่อน
ขอบคุณครับพอสิบสองก่อนนะครับ อับวงเดิน
ขอบคุณค่ะเร็ววงเดือน ขอบคุณค่ะ สวยๆ
สวยๆฮี
บนสูงเร็ว
บนสูง เอ้ย
ขอบคุณนะคะแม่ป้อนสิบสองตะกร้าก่อนนะคะแม่ค่ะ ขอบพระคุณที่เมตตาเอ็นดูนะคะ
อืมไม่เอ้ย
น้องกับแม่มาเปิดตลาดทุกวันนะคะ
จับบุญนาลูกความไว้เนี่ย โอ้
วันละ ยี่สิบ ตะกร้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่อยากจะสนับสนุนนะคะ อยากจะเลี้ยงผลไม้น้องกับแม่นะคะอ่ะคอมเมนต์แจ้งน้องควานได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์โทรมาก็ได้เช่นกันนะคะแม่ ผลไม้เสริมบำรุงคุณแม่กับน้องคณกรนะคะ ฝากเมตตาเอ็นดูสองแม่ลูกด้วยนะคะ ออเดอร์เหลืออีกสิบสองออเดอร์นะคะแม่
โอ้ดูแล้วเป็นไง
หมอ
ไม่ใช่ อันนี้ นี่ฮะตัวตัวถนนอดกล่องไว้ เออ ไอ้ปกเรามือดงอาทิตย์ทีมอยู่
ไอ้บักกอดอาคีเดก็เลยไอ้ทำโห
อ๋อ
ไอ้บักก็แตงกว่านะไอ้ไปมาแตงโม เหยียดไอ้กับบะเจนนี่ก็เลย อาจารย์ดันไอ้บอกว่า
ไอ้กับ ว่าโบแบบมันมือโนแตงหมูเนาะขึ้นมาแตงละ ไอ้ก็ลอยไอ้เปล่าแล้วว่าอยู่หึ หึ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้กลาตื่นเนี่ยอาร์ตเด็ดหรอก
จ้าเออ ทำมาให้จ้า
บัดจ้ามองเจมบืน
เออผมลงน้ำหนุ่ม
อ๋ออ๋อไหนไหนไหนฮะ น้องกลาที่บุญ ไอแม่ไหม ไอไปยักอากี้เหรอ จะด้วยไอ้มาปิดอะไรกัน เปลี่ยนปุ๊บ อะไรฮะ เลอไม่เออกูจังฮึ
อืม ยามันแน่น
อืม
รถนั่ง
อ่ะ อุ้ม เก่ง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  อะไรอ่ะเนี่ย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 เด็ดปุ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ย แตงกวาแตงกวาบึ้มเบ้ หลอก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  หลอก กลัวแล้ว มากลัวด้านยัดเองยัดเอง
เหลืออีกสิบสองนะคะแม่
รอข้างนึกรอ
เหลืออีกสิบสองนะคะแม่จ๋าเอาเลยนะคะเรา ป้อนไปสิบสองแล้วนะคะอันนี้ชุดที่สองนะคะดูหน่อย สิบ
สองครับ
ค่ะรอบละสิบสองตะกร้าเนาะแม่ขอบพระคุณคุณแม่ยายไหมนะคะแม่
สี่ครับ หกครับ แปดครับ ไอ้กรอดเลขแปดเลย
นับผิด หกและสิบเลยเหรอ
สิบกูสิบครับโอ้ยไป
เออถูกแล้ว
สิบสองครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ออเดอร์ทั้งหมดยี่สิบสี่ตะกร้านะคะแม่เต็มเข่งเลย
วงเด้อ
เอางาขอบคุณค่ะเร็ว
ขอบคุณครับ สวยสวยไม่เอา
เสียงเพราะๆหน่อย
เย้
สวยๆ
บนสูง ก็ยังเขียวอยู่ครับครับ
แรงเยอะด้วยนะนะ ตัวน้อยน่ะแรงเยอะ
ไอ้มูเต็ง ไทยปัดบินหัวเลย
ด่าเลยมึงได้จุกๆด้วยแม่ ไปดูบุญจ้าเลย หน่อยไปจ่ายโทษดิ เนาะ
อยู่ประจานนักอาจารย์เคลียร์แล้ว
ไอ้มึง
หนึ่งสิบ ว่ารักที กันเพื่อไปกระเตะไอ้ดอกชอบจะไหน ไอ้แท็ก
ไหน ข้างในอะเหรอ
อืม
มึงนี่ว่าได้ไปให้โทษแขกโปรมาเจียงหว่างจังวะ
ให้ปลอบบดิง
ต้องใส่ร้ายให้นะ
กลมาเจียงอ่ะเรียเจียงอะไรเตะ ให้มันลงไปโม่ได้ บ้า โลอาโลยิบโซ่กับป้มไรนี่ที่นะ อ่ำบัมไม่มุย มูมู มองมู มูมูเย้ เจ้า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 เฮ้ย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 
นุ่มนม ของงาม แม่ดีเด่น เปลี่ยนมาก่อนเฮ้ยตัวจู่ ตัวว่าเออ
เชียนมากกว่า แล้วไปปล่อยมึงปุหรอเลย ลงไว้บ่เอาสิ
อีน่า หาปลม เจอแล้วปลม
แม่งจับโอกาสงัดกี่ตื้นบ่ สับแน่แล้ว บันไปเถอะ
อันนี้ ตาเยอะเดือนก็
ซื้อแมงตัวก่อนไม่กินลอยดอกกี่ขึ้นบ่
ยังเป็นจาน ตอนนี้เราทำเคยบืดจีได้เนาะอันน้อยเราทำเคยเปิดแบบจี เปิดก่อนมันจี้แบบองค์ นี่แม่เคยเปิดสายอยู่บนนี้
นะ
เปิดสายไม่ลอยข่าวอยู่เลยเด้หรือเปล่า เดี๋ยวได้ว่าอาเจียไม่ป่วย
โอ้แล้ว
เอาไว้มึง
อะไรเดี๋ยวอะไร อ่ะตุ้มตุ้มขึ้นกันนั้น
หมดเด้อดิ โตแล้วเลยไหม
ปุ๊ปุ๊
หมดเวลาแล้ว อันไหนกล้าที่เดือนอะไร เงินถึงตวงเด้อ
อาเจียงนามันประตวงอยู่
เห็นบอก
ไอ้เฟะที่แล้วก็ไอ้จะแรงมาดังตัวไอ้ก็ที่ สัตว์เลี้ยงทุกอย่างนะมันมันกลัวน้ำหมดเลย
ไปยาย
มันติดท้ายเลย ดูสิก็ตะเกีย
หมดแล้วนะคะแม่ นี่จ้า ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ดูน้อยก่อนแป๊บนึง ป้อนครบแล้วนะคะ แม่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คุณแม่ยายไหมนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตาเอ็นดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่วงเดือนแล้วก็น้องคณะกรด้วยนะคะ แม่ <laughs> คึกคึกคึกเออ อิ่มแล้วก็คึกเด้อบัดนี้ อิ่มแล้วคึกค่ะ ผลไม้ยามเที่ยงนะคะ มาป้อนเที่ยงเลยค่ะ แม่วันนี้ ถ่ายเป็นคลิปนะคะ แม่ค่ะ เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ต่อนะคะ วันนี้ผลไม้หมดเร็วก็ ควานไม้เขาจะเคลียร์พื้นที่อีกนะคะ แม่ยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะแม่ ใกล้แล้วล่ะค่ะแม่ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ แม่แวะเข้ามาอุดหนุนนะคะ สนับสนุนผลไม้น้องกับแม่ได้นะคะ ออเดอร์วันละยี่สิบตะกร้านะคะบำรุงน้ำนมนะคะ ผลไม้หวานสองแม่ลูกนะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ แม่แม่ค่ะ ขอบคุณทุกๆความเมตตานะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูนะคะ แม่ขอบคุณทุกๆไลค์เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ แม่คลิปนี้น้องควานขออนุญาตลงคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปทำงานต่อเนาะแม่จ๋าดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะคลิปนี้น้องควานไปก่อนนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
วงเดือน
สวัสดีค่ะเร็ว
สวยสวย อีกครั้งหนึ่ง
น่ารักอนนท์ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะนนท์เล่น เล่นโคลนเล่นแฉะตามภาษาเด็กนะคะแม่ ฝากเมตตาเอ็นดูสองแม่ลูกด้วยนะคะ แม่แม่ไปก่อนจ้าบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ